สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ณบริเวณโรงพยาบาล และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ พบกับวงดนตรีไทยจิตอาสา โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมีเพลงไพเราะมาฝากพร้อมกับการเต้นประกอบเพลงหลงเสียงนาง จากนางรำชมรมผู้สูงอายุนะคะห้าท่าน เพลงหลงเสียงนางขับร้องโดยคุณสมปองเจิมจรุง และคุณจำเนียรโกมลวานิชนะคะ อำนวยการแสดงโดยประธานชมรมจิตอาสาคุณไกรสอนสิทธิสัจธรรม ขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านาง ช่างสุขจังลูกจ้างคนทางไร แอบปองรักน้องสาวบนเขาใหญ่ พี่สุขใจเมื่อได้ยินเสียงนาง เฝ้ามือมองนวลน้องบนเขาชัน จิตผูกพันทุกวันไม่เว้นวัน เธอเป็นใครอยู่ไหนนะเอวบาง อย่าปิดบังอำพรางเลยเนื้อเย็น เจ้าคนดีหลอกพี่ดังพี่อำ อย่าใจดำมัวทำเป็นล้อเล่น เสียงสะท้อนกระดอนจากเขาเด่น พี อยากเห็นเธอเป็นนางไม้ป่า โอ้โฉมยงพี่หลงแต่เสียงเธอ พี่พร่ำเพ้อถึงเธอเดียนมา เหตุไฉนถึงไม่เวทนา พี่คอยหาอนงลงเสียงนาง โอ้โฉมยงพี่หลงแต่เสียงเธอ พี่พร่ำเพ้อถึงเธอเทียนมา เหตุไฉนถึงไม่เวทนา พี่คอยหาอนงลงเสียงนาง
ลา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 